สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ก็จะมาลงหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นดราม่าว่าแม่ มาลงแบบช้าก่อนหวยออกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นสูตรตารางรุ่นทดลองนะคะ ที่แม่ลงไว้ ในช่องแล้วนะคะ ถ้าใครได้ดูก็จะเห็นว่าแม่ลงก่อนหวยออกเนาะ แต่มันก็เป็นแค่แนวทางนะคะทุกคนให้ไว้คือ2 5 6 7 9 นะคะ และเลขบนก็คือส่วนมากคือจะเน้นวิ่งนะคะ ไม่เน้นรูด เพราะว่าตามสูตรมาได้ 4 5 6 เลขออก 159 ก็จะได้วิ่ง 5 นะคะ ส่วนเลขล่าง ได้วิ่ง 7 กับ 9 หวยออก 9 2 นะคะ ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ ตัด 2 ตัวหรือว่าจับวิน 2 ตัวนะคะ ก็คือเอาเลข 2 5 6 7 9 เนี่ย มาจับวินทั้งหมดเลย ก็ได้เป็นเลขเข้า ก็คือ 92 นะคะ ตัวกลับ กับ 59 นะคะ ส่วนจับวิน 3 ตัว ก็คือเอาทั้งหมดมาจับวิน 3 ตัวจะได้เป็น 10 ชุดนะคะ ซึ่งก็ น่าเสียดายมาก 259 หวยออก 159 นะคะ ไม่เป็นไรทุกคน ทีนี้แม่จะมา ลง รัฐบาลไทย หาสูตรตาราง ของตัวเองนะคะ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ บนงวดนี้ ทำสูตรวิ่งมาได้ 6 7 8 นะคะ บางทีก็มา 2 ตัว บางทีก็มาตัวเดียว บางทีก็ไม่มาเลยก็มี นะคะ 6 7 8 ถามว่าชอบอะไรชอบ 6 กับ 8 สำหรับบนเนาะ แต่ให้เปอร์เซ็นต์ไป 6 มากกว่านะคะ ส่วนล่าง ชอบ 4 กับ 5 ทีนี้เราจะมาจับวิน 2 ตัว นะคะ จากตารางเรา ลืมยังไม่ได้เขียนตารางขึ้นมาเลย จะมาจับวินแล้ว <laughs> สูตรวิ่งนี่มีหลุดอยู่นะ ทุกคนก็ลองไปดูกับแบบอาจารย์หลายๆท่านดูเนาะ แล้วก็เอา มาวิเคราะห์เอาตัดสินใจเอาอีกทีหนึ่งนะคะ ตารางงวดนี้ได้ 0 4 5 แล้วก็ 7 8 นะคะ04578นะจับวิน2ตัวก็จะได้ จับวินก็คือหมายถึงว่า จับทุกตัวนะคะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจเนาะ04 05 07 08แล้วก็มา45 47แล้วก็48แล้วก็มา57 58ตัวสุดท้ายก็คือที่จับวินได้คือ78นะคะทุกคน ถามว่าในนี้ชอบอะไร อันดับ1ชอบ4554ถามว่าทำไมถึงชอบ4554เหตุผลก็คือ ทำสูตรอื่น มันมี4554เข้าแก๊ป หลายสูตรมาก ก็เลยถือว่าเป็นตัว ที่ ความน่าจะเป็นที่จะเข้า มากกว่าตัวอื่น ตามความรู้สึกแม่นะ ตัวถัดมาก็จะเป็น58 45 58 57 04 48 48นี่ ไม่มานานมาก นานพอๆกับ49 54เนอะทุกคน สรุปเอาแค่ว่าชอบ4554 04 57 58เอาแค่นี้แล้วกันที่ชอบส่วนตัวนะคะ ใครชอบอันไหนก็ลองไปนี่กันดูเนาะไปเลือกไปตัดเอานะคะอันนี้เป็นแค่แนวทางเนาะเพราะว่าก็ทำหลายอันอยู่ นะเดี๋ยววันหลังจะลงอันอื่นให้เดี๋ยววันนี้ขอลงตารางก่อน นะคะทีนี้ต่อมาจับวิน3ตัว จับวิน3ตัวจะได้ทั้งหมด10ชุด นะคะ10ชุดก็ประกอบไปด้วย045 047 048ถ้าใครไม่รู้ว่าจับวินจะทำยังไงเวลาเรามีเลขสมมุติเรามีเลขมา4ตัว1 2 3 4จะจับวินยังไงจับไม่เป็น กดเข้า Google เลยค่ะแล้วพิมพ์คำว่าจับวิน3ตัวปุ๊บลิงก์แรกเลยค่ะทุกคนมันจะขึ้นมาคำว่าจับวิน นะคะมันพอเข้ามาปุ๊บมันจะให้เรากดเลือกเลขที่เราต้องการเราก็กด1 2 3 4กดปุ๊บ มันจะรันเลข3ตัวให้เราเลย นะคะทุกคนก็เอาเลขนั้นนะมาเขียน มาเลือกเอาที่ตัวเองชอบอันนั้นคือการจับวินเนาะสำหรับคนที่จับวิน ไม่เป็นนะคะต่อมาก็จะเป็น057 058 078 457 458 478 578 ถามว่าตารางนี้เอามาจากไหน ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรค่ะ เอามาจากการที่หลายๆสูตรเนี่ย ไม่ได้มามั่วนะ คือเขียนไปเยอะมาก เอามาจากการที่ว่าหลายๆสูตรแล้วเลขเด่นเลขอะไรเงี้ยได้อะไร แม่ก็จับ